สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้อยู่กับผมนะครับหนึ่ง Betta Plus นะครับ ก็วันนี้นะครับผมนี่นะครับจะให้เพื่อนๆดูว่าผมได้เอาไปใช้จริงๆนะครับสำหรับสีเสียดนะ ส่วนที่มันละลายมันจะตกเป็นตะกอนที่เป็นก้อนๆไว้ข้างล่างนะครับ ส่วนน้ำเนี่ยมันจะได้เป็นสีแบบนี้นะครับผมซึ่งผมได้ใช้จริงนะครับผมได้ใช้จริงๆนะนี่ดูความเข้มของมันนะครับ ถ้าเพื่อนๆจำคลิปเก่าที่ผมพาทำได้นะครับ อันนี้คือแค่ เศษเสี้ยวเล็กๆนะครับที่ผม ใช้นะครับผมในการทำนะ เดี๋ยวเราไปลองใส่โหลปลากันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะ อันนี้ก็เดี๋ยวมาใส่ให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับผม เพราะว่าไอ้คลิปนั้นเนี่ยผมสอนแค่วิธีทำนะครับ แต่ว่าไม่ได้เอาไปใส่ให้ดูนะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ให้ดูกันเลยว่าปลาเราจะเป็นยังไงนะครับผม ซึ่งผมก็ได้ใส่ไปหลายโหลแล้วนะครับ แล้วเพิ่งคิดได้ก็เลยมาถ่ายให้นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผม ไป ตอนนี้ก็เรามาอยู่กับโหลปลาที่เราจะใส่กันนะครับ ซึ่งโหลพวกนี้เนี่ย นะครับเป็นโหลที่เปลี่ยนน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ น้ำเนี่ย สังเกตว่า อาจจะไม่มีขี้ปลาเลยนะครับ แต่จะมีแต่พวกตะไคร่น้ำนะครับผมที่มันเป็นแบบ เขียวๆนะครับ เพราะว่ามันโดนแดดนั่นเองนะครับ มันเลย ทำให้เกิดตะไคร่น้ำนะครับผม อ่าแล้วก็น้ำยังใสอยู่นะครับผมน้ำเนี่ยยังใสอยู่นะ อ่ะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาใส่น้ำหมักกันนะครับผม เดี๋ยวเรามาลองใส่ให้ดูกันเลยนะครับ นี่นะครับน้ำหมักที่เราใช้นะ อันนี้คือสีเสียดเพียวๆเลยนะครับ ที่ผมพาทำไปในคลิปก่อนนะ อ่ะ อ่ะนี่นะครับ นะครับดูสีน้ำนะครับผม นี่คือแบบได้สีชาอ่อนๆเหมือนน้ำใบหูกวางเลยนะ แต่อันนี้จะเป็นน้ำสีเสียดนะครับผมอ่ะ นะครับ ซึ่งผมค่อนข้างพอใจใน ประสิทธิภาพของมันนะครับผม เนี่ย นะครับ เนี่ยดูเนี่ยถ้าใส่เยอะก็จะเป็นอย่างเงี้ย ครับใส่เยอะน้ำก็จะเข้มแบบเข้มปิดเลยนะครับ เข้มแบบมากๆนะฮะ เนี่ย นะครับเห็นไหม ไอ้พวกตะกอนเนี่ยที่ที่ลอยขึ้นมาเนี่ยเป็นตะกอนจาก เศษของสีเสียดนะครับ ที่อยู่ในกะละมังนะ เพราะว่าผมตักมาผมไม่ได้กรองนะครับผมเนี่ยเห็นไหม เนี่ยมีตะกอนนะครับ มันจะมีตะกอนด้วยนะครับ ทางที่ดีก็กรองหน่อยก็ได้นะครับ แต่อันนี้คือผมรีบใส่ไง นะครับ แล้วก็วันนี้เปลี่ยนน้ำดึกก็เลย ถ่ายให้ดูนะครับ เลยต้องใช้แฟลชนะครับ ขออภัยด้วยนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ซึ่งผมก็ได้ใส่ ในโหลปลา พวกนี้ด้วยนะครับเนี่ยพวกนี้จะเป็นพวก ปลาที่ผม ใช้เป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับสังเกตว่าเนี่ยเห็นไหมผมจะให้อยู่ในเหลี่ยมที่กว้างมากแล้วก็ในทุกเหลี่ยมเนี่ยคือเติมน้ำหมักเรียบร้อยนะครับเตรียม เตรียมเพื่อให้เขาเนี่ยมีสีไหลเข้าที่เต็มตัวนะครับแล้วก็ เตรียมเพื่อให้เขาสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ เนี่ยนะครับเห็นไหม แบ็กสตง Black Star นี้หมดนะครับ แต่ตอนนี้คือผลผลิตเขายังไม่ค่อยได้นะครับ อ่ะไหนๆก็พูดถึงเรื่องปลาแล้วนะครับก็ อ่าผมอาจจะต้องบอกอย่างนี้ว่า ในคลิปสอนเพาะปลานะครับผมอาจจะต้องทำเป็นซีซั่นสองขึ้นมาเลยนะครับอาจจะไม่มีตอนคัดปลาให้ดูนะครับเพราะว่า อ่าเรื่องของเรื่องคือลายแดงมัน drop นะครับผมลายแดงมัน drop ไปนะครับเราเลยเริ่มทำใหม่ทั้งหมดนะครับอย่างที่ผมพาทำคลิปให้ดูนะครับเริ่มทำใหม่หมดเลยเพราะฉะนั้นปลาที่เพาะไปแล้วชุดแรกๆเนี่ยอาจจะยังไม่เอ่อ อาจจะยังไม่โตมากนะครับอาจจะยังทำคลิปคัดปลาให้ไม่ได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันในซีซั่นสองเกี่ยวกับการเพาะปลากัดนะครับผมที่เป็นเพาะแบบมืออาชีพเพาะยังไงให้ได้ปลาเยอะๆนะครับเพาะยังไงให้รอดเยอะแล้วอนุบาลปลายังไง นะครับอันนี้คือจะเพาะแบบในเชิงมืออาชีพเลยแล้วกันนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับผมขอบคุณครับ